สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ เจ้าดำทะมึนครับ เป็น isuzu V-Cross ใหม่ล่าสุดนะครับ 4x4 diff lock ครับ ลำนี้ก็ มาจัดเซ็ต เป็นงานอัพช่วงล่างแบบ เต็มรูปแบบฮะ เรามาดูครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ ว่าตกแต่งยก2นิ้วนะครับ ตัวนี้ จัดอะไรไปบ้างนะครับ เป็นงานอัพช่วงล่างยก2นิ้วนะครับ จัดแบบ เหนียวเหนียวนุ่มๆหนึบๆกันเลยครับ ใหม่ล่าสุด V-Cross 4x4 diff lock ครับ มาดูครับ ยางเราเลือกใช้เป็นตัวนี้เป็น KO2 นะครับ เป็น all terrain ครับ BF กุลิก 265 75 16 ครับ แม็ก lenso ฮะ-0ครับ ตามสูตรเข้าล็อกครับ ได้มุมมองประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ ออก ล้นๆปะแล่มปะแล่มนิดนึงฮะมา <laughs> พี่จ่าของเรากำลังมอง ประมาณนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายนะครับ นิดๆหน่อยๆฮะ ปีกนกที่เลือกใช้นะครับ เป็นปีกนกปรับองศาของซันนะครับ สปริงสีเขียวๆครับ เป็นงานของออสซี่นะครับ แบบเหนียวเหนียวนุ่มๆครับ หลายคนอาจจะถามมาว่าเอ๊ะปีกนกเนี่ยเราควรจะเลือกยี่ห้ออะไร เราควรจะ เลือกแบรนด์ไหนอะไรยังไงฮะ จริงๆแล้วนี่ครับ จะเป็น Profender ก็ดี จะเป็นซันก็ได้ จะเป็นยูนิคอนก็ได้นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าแล้วแต่รูปลักษณ์แล้วแต่ลูกค้าชื่นชอบว่า ชอบแบบทรงของ Profender ดีกว่า ทรงของซันดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ถามว่าอันไหนทนอันไหนไม่ทนครับ จริงๆแล้วคุณภาพก็ไม่ได้หนีกันนะครับ แต่ดีกว่าของ standard แน่นอนนะครับ เราก็จะแนะนำตามงบที่ลูกค้ามีให้ครับ มาดูด้านล่างนะครับ มาดูมุมนี้ครับ หล่อกำลังดีครับ ยก2นิ้วจัดยาง265 75 16นี่มา น้ำแข็งโซดาพร้อมฮะกลมกลมฮะ <laughs> กำลังสวยครับ บนหลังถนนก็ดี หรือจะเป็น ลุยก็ได้นะครับยางดอกออเทเลนนะครับ จัด โชคโมโนทูบหน้าหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง มุมข้างหลังครับ นี่ก็จัด roll bar ด้วยนะครับเป็น roll bar ของงานของ hamer นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานนิดนึงฮะ นี่ครับ กำลังสวยฮะ หุ่นทรงออกมากำลังดีนะครับ กำลังต่อไฟด้านบนนะครับจะมี roll bar ทรงนี้ก็ของงานของ hamer นะครับสไตล์อเมริกามา ดูโฉบเฉี่ยวครับ สวยงามครับของ งานของ hamer นี่ถือว่าแบบ ดู จับใจครับ <laughs> จะเป็น roll bar จะเป็นกันชนหน้าหลังนี่ของเขานี่ถือว่า เป็นงานที่สวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับ เป็นงานของชุดแต่งของ hamer ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับ เจ้าของรถนิดนึงฮะ นายช่างใหญ่ครับช่างโยธา ช่างนนท์นะครับ เจ้าของ V-Cross 4x4 4 ประตูลำนี้ครับ ก็ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับก็มาใช้บริการกันนะครับ มาแต่ง มาจัดทรง เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับออกเที่ยวสงกรานต์นะครับ แต่งตัวให้หล่อนิดนึงฮะ <laughs> มา พอสีดำนี่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับพอตกแต่งในสไตล์ยก2นิ้วมา ดูทะมึนดู ดุดันน่าดูครับเป็น V-Cross ใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ 4x4 diff lock ครับ เพิ่งออกรถมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ครับ เดี๋ยว พูดคุยกับ เจ้าของรถนิดนึงครับ นายช่างใหญ่ช่างนนท์นะครับ วิศวกรโยธานะครับทำเกี่ยวกับ ถนนหนทางที่เราเห็นกันเนี่ยครับตอนนี้ ถนนหนทางที่เราเห็นกันสระบุรีโคราชอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่แหละครับนายช่างใหญ่ช่างนนท์นะครับ เป็นวิศวกรโยธานะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยครับ ลำนี้ก็จะเอาออก ตรวจงานบ้างหลังถนนบ้างขี่จีบสาวฮะ หล่อๆแบบนี้ต้องอย่างนั้นฮะ <laughs> สวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับเฮียครับ
นี่ครับ
ครับ
เป็นไงครับออกทรงออกมาประมาณนี้ถูกใจไหมครับ
ครับถูกใจครับประทับใจมากนะครับ
ยกประมาณ2 นิ้วเนาะ
ครับกำลังสวย
กำลังสวย
ครับไว้ขี่จีบสาวขี่ลุยหน้างาน
ขี่จีบสาว
ครับขี่ลุยหน้างานได้ครับ
นี่ ลุยหน้างานได้เลย
ใช้งานทั้งงานออฟโรดทั้งงาน on-road ได้ครับ ครับ
เดิมทีก็ มันจะไปลำบากนิดนึงใช่ไหมเห็นบอกว่า
ใช่ครับ
มีคันเตี้ยกว่านี้อีกคันหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ใช่4x4ใช่ไหมครับ
ครับมันเป็น4x4ครับ
พอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราไปออกงาน เกี่ยวกับทำถนนหนทางนี่คงจะไปคล่อง
ใช่ครับ
คล่องตัวกว่าเดิม
ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ ครับ
เคยแต่เห็นบอกแต่ก่อนเคยบอกอยากลอง6 นิ้วอะไรอย่างนั้น
ครับ
มาเปรียบเทียบเห็นตัวจริงแล้วเนี่ย มัน2 นิ้วกับ6 นิ้วเนี่ยอันไหนมันควรจะแต่งมากกว่ากันครับ
ตอนนี้ ใช้2นิ้วก่อนครับ
2 นิ้วไปก่อน
ว่า ครับเพราะว่าส่วนมากอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันด้วยครับ ครับแล้วก็
หลังถนน
ครับหลังถนน
เอาไว้ลุยตรวจงานบ้าง
ครับ
นะ แต่แต่งโก้ขนาดนี้ต้องมา ไม่ธรรมดานะหาจีบสาวได้เลยนะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> อยู่ ตรงไหนครับที่ทำงานครับ
ครับอยู่ตรง มหาลัยสงฆ์นะครับวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับมหาลัยสงฆ์วังน้อยนะครับ
อ๋อนี่เหรอ มหาลัย ตรง
ครับ
เขาเรียกว่าทางขึ้นมอเตอร์เวย์
ครับทางขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับทางมอเตอร์เวย์ตอน2เรานะครับ
มอเตอร์เวย์ตอน 2ช่างนนท์เป็นวิศวกรอยู่ที่นั่น
ครับเรียกมอเตอร์เวย์ตอน2ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
เผื่อเพื่อนๆอยากดูรถตัวอย่างแบบเฮ้ยออกรุ่นเดียวกันมาแล้วอยากดูตัวอย่างอยากสัมผัสอยากลองนั่งดูอยากดูทรงอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
ครับ ครับ ดูได้ครับดูได้ปรึกษาได้ครับ ครับ
มีเบอร์โทรสักหน่อยไหมเผื่อเพื่อนๆสนใจ
ครับ093ครับ
ครับ
128ครับ
ครับ
1210ครับผม ครับ
1210นะครับ นายช่างนนท์ช่างใหญ่โยธานะครับ
ครับผม
ที่ทำถนนเส้น
มอเตอร์เวย์ตอน2ครับ
มอเตอร์เวย์ตอน2ช่วงระหว่าง
ครับผม อ่า
วิไลสงฆ์
ครับตรงวิไลสงฆ์วังน้อยนะครับ
วังน้อยนะครับ
ครับผม
เพื่อนๆพี่ๆนะครับเผื่ออยากดูทรงรถรุ่นนี้เกิดมีรุ่นเดียวกันนะครับแบบเฮ้ย
ครับ ครับ
มันไม่ค่อยเห็นแต่งกันเยอะอยากไปดูตัวอย่างบ้างอะไร
ครับ ครับครับครับ
บางทีลูกค้ามีนะ
มีครับ
ไม่เคยเห็นตัวจริงมันทันที
อา
อะไรเงี้ยเห็นแต่ใน
ครับ
YouTube
ครับผม
อยากดูตัวจริงว่าเฮ้ย มันแต่งแล้วมันประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยไปสัมผัสได้เลย
ครับ ครับ ครับสอบถามได้ครับ
แม่ นี่ครับช่างนนท์ครับช่างใหญ่โยธาที่
ครับ
มอเตอร์เวย์ตอน2นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่
ครับ
ติดตามทาง YouTube เรา
ครับ
แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่มาใช้บริการทางร้านเรานะครับขอบคุณมากครับพี่นนท์ครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับช่างใหญ่ช่างนนท์นะครับ วิศวกรโยธาเรานะครับ มอเตอร์เวย์ตอน2นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากไปชมอยากไปสัมผัสตัวจริงว่า แต่งทรงออกมารุ่นนี้แบบนี้ ทรงมันออกมาตัวจริงแบบไหนไม่ใช่ว่าเห็นแต่เพราะใน YouTube นะครับมาดูตัวจริง กันได้นะฮะลองดูว่าเฮ้ย หลายๆท่านนะครับบางทีนึกไม่ออกว่าจะเอายก2นิ้วหรือจะอัพเป็น6นิ้วเลยอะไรเงี้ย ก็ ผมเมื่อกี้ช่างนนท์ให้เบอร์ไว้นะครับลองโทรสอบถามดู อย่าไปถามว่ารออย่างเดียวนะครับถามเรื่อง feeling ด้วยครับว่าขับดีไหมอะไรยังไงครับ เต็มที่เลยครับนี่ครับผมจะเอาความรู้สึกของลูกค้าถ่ายทอดออกไปให้ลูกค้าอีกหลายๆท่านได้ฟังเลยครับว่ามัน ขับดีไหม ยางประมาณนี้ยกสูงประมาณนี้อัพประมาณนี้ได้ไหม นะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 086-335-5209 ครับ ก็ ของเราก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ลำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับของนายช่างใหญ่โยธานะครับ ช่างนนท์นะครับ มาดูมุมนี้อีกทีครับ V-Cross 4ประตูครับมาดำเมี่ยมดำทะมึนเลยครับ 4x4 diff lock ลำนี้ครับของนายช่างใหญ่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูตัวจริงก็ มีเบอร์โทรให้อย่างเมื่อกี้นะครับของ ช่างนนท์นะครับก็โทรสอบถามลองดูนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับ
ก็ไฟที่มา เส้นนี้ มาเส้นนี้ ขอทิศแรก